สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาขอเล่าปัญหาผิวของตัวเองหน่อยนะคะ เชื่อว่าหลายคนที่เริ่มมีริ้วรอยนะคะ ก็คงคิดเหมือนกันค่ะว่าพออายุเรามากขึ้นผิวก็จะเหี่ยวแห้งตึงไม่เท่าเดิมใช่ไหมคะ เป็นเรื่องธรรมชาติแก้ไม่ได้ แต่นี่คือความจริงที่เปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยค่ะ เราเป็นคนที่มีริ้วรอยตรงหน้าผากค่ะ กับรอบดวงตา ตรงตีนกานี่คือชัดมากเลยนะคะ ลองใช้สกินแคร์หลายตัวก็ไม่ค่อยเห็นผลค่ะ จนได้มารู้จักตัวนี้เลยค่ะ HADABIREI Lifting Essence Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดอย่างโคเอนไซม์คิวเทนค่ะ เปปไทด์ คอลลาเจน ทับทิม แล้วก็ซากุระนะคะ พอใช้ครั้งแรกค่ะ รู้สึกเลยค่ะว่าเนื้อโลชั่นซึมเร็วมากค่ะ ตบเบาๆนะคะ ก็จะซึมลงสู่ผิวอย่างทันทีเลย ที่สำคัญนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ หลังจากใช้ไปสักพักนะคะ ผิวที่เคยหย่อนคล้อยก็กระชับขึ้นค่ะ ริ้วรอยจางลง รอยจุดด่างดำก็ดูจางไปด้วยค่ะ ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นนะคะก็คือคนรอบตัวค่ะ เริ่มทักว่าทำไมผิวดูสดใสดูเด็กลง ตอนนี้บอกเลยค่ะว่ารู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย หรืออยากจะฟื้นฟูผิวให้ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ต้องลอง HADABIREI Lifting Essence Lotion เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าผิวดีมีได้แค่ตบเบาๆเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเบลใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปลองใช้กันดูนะทุกคน